ม่านหมอกเมืองใต้ผลไม้นานาพระนารายณ์ล้ำค่าศรัทธาหลวงพ่อเซ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวงเพชรฤทธิพรพันธ์ค่ะ
เมธินีแซ่ฉั่วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สถานีวชช พากันมาที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาค่ะ แล้ววันนี้แล้วก็พาน้องเมย์มาเที่ยวกระโปงด้วยค่ะ
ค่ะ
เออตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
น้ำพุร้อนรมณีค่ะ
ใช่แล้วน้ำพุร้อนลมณีนะคะ อยู่ที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาค่ะ ก็ดังคำขวัญของอำเภอกระโปงที่ว่าม่านหมอกเมืองใต้ ถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมา เราก็จะพบกับหมอกสวยงามมากนะน้องเมย์พรุ่งนี้เราจะได้ชมหมอกกันนะคะแล้วก็มีผลไม้ผลไม้อะไรเอ่ยที่เป็นชื่อดังของอำเภอกระโปง
ค่ะ ทุเรียนสาลิกาค่ะ
ใช่แล้วทุเรียนสาลิกานะคะ เป็นทุเรียนที่ส่งออกแล้วก็มีมูลค่าสูงทางเศรษฐกิจมากนะคะ แล้วก็มีอะไรนะคะพระนารายณ์วัดนารายยิการามนะคะ
อืม
นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีวัดหลวงพ่อเส้งหรือว่าที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าวัดปากถักนะคะ ที่เป็นที่นับถือนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพักกันที่
อ๋อ ค่ะ
น้ำพุร้อนรมณีที่นี่นะคะก็จะมีสำหรับสายสุขภาพนะคะ
พุร้อนรมณี ค่ะ
คนชอบอะไรนะเขาเรียกว่ารักษาสุขภาพของตัวเอง แช่ขา แช่ตัวบางคนก็ปวดหัวปวดขา ก็สามารถที่จะมาแช่นะคะในบ่อน้ำพุร้อนรมณีได้
อืม
นอกเหนือจากนี้ เรายังมีบ้านพักด้วย นะคะ
บ้านพักนะคะ
ใช่บ้านพักสำหรับคนที่ อยากจะพักในตอนเย็นแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็จะมาแช่เท้าหรือว่าแช่ตัวในตอนเช้า
อืม
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปพักกัน แล้วก็แต่จริงๆแล้ววันนี้นะคะ ครูเนี่ยจะพาน้องเมย์เนี่ย มาดู
มาดูไงคะครูคะ
อ่าคนคนหนึ่งมาพบกับคนคนหนึ่งที่เป็น ช่างวาดผ้าบาติก
อืม
ครูไปเจอที่อำเภอตะกั่วป่าถนนคนเดิน ครูเห็นแล้วว่าลายผ้าบาติกของท่านเนี้ยนะคะมีสีสันที่แปลกตามาก
แปลกตายังไงคะครูคะ
อ่าเดี๋ยวน้องเมย์จะได้เจอพรุ่งนี้ครูจะพาน้องเมย์ไปดูมีเส้นนะคะที่มีองค์ประกอบที่น้องเมย์ต้องชอบแน่ๆถ้าชอบงานศิลปะแล้วก็มีการเล่าเรื่องมีการเล่าถึงวิถีชีวิตชุมชนหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะคะก็
อืม อืม ค่ะ
พรุ่งนี้จะได้เจอกันและน้องเมย์จะชอบมากๆแล้วก็น้องเมย์ก็จะได้ดูด้วยว่าวิธีของการที่จะทำผ้าบาติกน่ะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปชมบ่อน้ำพุร้อนแล้วก็แช่ตัวกันดีกว่า
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
น้ำพุร้อนรมณีกำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเป็นอย่างมากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงาซึ่งใช้เป็นที่พักผ่อนและรักษาโรคเชื่อกันว่าน้ำแร่อุณหภูมิของน้ำจากบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้มีสรรพคุณในการรักษาโรคได้เช่นโรคเหน็บชาโรคไขข้ออักเสบโรคอัมพาตโรคอัมพฤกษ์เป็นต้นโดยน้ำพุร้อนตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่ที่สี่บ้านบางกลางอำเภอกระปงจังหวัดพังงา เป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติมีเนื้อที่สี่ไร่เกิดขึ้นบนที่ราบตามแนวร่องห้วยบ้านบางน้ำร้อนผุดขึ้นมาจากใต้ดินห้าบ่ออุณหภูมิน้ำผิวดิน สี่สิบถึงหกสิบสาม องศาเซลเซียส
ร้อนมากเลยค่ะ ดูสิมือแดงหมดแล้ว
น้ำพุร้อนประกอบด้วยแร่ธาตุมากมายเป็นน้ำพุร้อนที่มีแร่ธาตุผสมอยู่ชาวบ้านที่มาแช่บอกว่านอกจากหนีความหนาวเย็นของอากาศแล้วยังช่วยรักษาโรคเช่นโรคเหน็บชาโรคไขข้ออักเสบโรคอัมพฤกษ์เป็นต้น นอกจากนี้บริเวณสถานที่บ่อน้ำพุร้อนตำบลรมณียังมีศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านมาจำหน่าย ข้อแนะนำในการใช้บริการ หนึ่ง ควรแช่น้ำในช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็น สอง ควรอาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนลงบ่อน้ำพุร้อน สาม ควรลงแช่น้ำครั้งแรกแช่เท้าทั้งสองข้างแล้วใช้น้ำสัมผัสแขนขาเพื่อให้ร่างกายปรับอุณหภูมิประมาณสามนาท
แต่ว่ามันก็รู้สึกว่า
ี สี่ ลดระดับตัวลงในน้ำอยู่ที่ระดับเอวรอให้ร่างกายปรับอุณหภูมิ สองถึงสาม นาทีจึงค่อยแช่น้ำระดับอก ห้า ควรแช่น้ำแร่ครั้งละไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาที หก หลังจากแช่น้ำพุร้อนแล้วควรนั่งพักประมาณ ห้า นาทีดื่มน้ำสะอาดเพื่อชดเชยการเสียเหงื่อ ประโยชน์จากการแช่น้ำพุร้อน หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อและปวดข้อตามบริเวณต่างๆ สอง ช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น สาม ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย สี่ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับง่าย ข้อควรระวัง ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น หน้ามืดใจสั่น วิงเวียนศีรษะ ให้รีบขึ้นจากบ่อทันที หรือแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ ส่วนผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนลงแช่น้ำ การเดินทาง เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว โดยสามารถเดินทางได้สองเส้นทาง คือจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือจังหวัดพังงา โดยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ตะกั่วป่าสุราษฎร์ธานี อยู่ระหว่างกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิ่งอำนวยความสะดวก ได้แก่ บ้านพัก ฟาร์มสเตย์ มัคคุเทศก์ท้องถิ่น ป้ายสื่อความหมาย ป้ายชี้ทางเข้าถึง ลานจอดรถ ศูนย์บริการสำหรับผู้พิการ และสัญญาณอินเทอร์เน็ต อ่ะ อ้าว น้องเมย์ เจ้าสุอยู่พอดีเลย เจ้าสุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้องเมย์นี่ไงคะ ร้านของเจ้าสุ บาติกตะกั่วป่า ศิลปะริมทางที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อวานว่ามีลายผ้าแล้วก็มีสีสันน่ะที่ไม่ไม่เหมือนของใครแล้วก็แปลกตา เดี๋ยววันนี้จะให้เจ้าสุนั้นได้เล่าเราว่าเจ้าสุน่ะมาทำผ้าบาติกได้ยังไง แล้วก็ก่อนทำผ้าบาติกอ่ะ เจ้าสุน่ะทำอะไรมาก่อนเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือเล่าเรื่องให้คุณผู้ชมน่ะเขาได้รู้ว่า เอ๊ะ เราจะมาเป็นช่างเขียนผ้าบาติกได้ไหม ดีไหม ได้ไหมคะ
ได้ครับเออแต่ถ้า อันนี้เรื่องมันยาวอะครับเราไปห้าทีหนังคุยกันดีกว่าครับ
อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับเจ้าสุดีกว่านะคะไปค่ะ
โอเคค่ะ
ครับผม
ไปค่ะ